ใบจากชาวบ้าน ก็บ่ได้อยากให้ชาวบ้านต้องมาแบกรับค่าใช้จ่ายในการตากอบใบเอง แต่ตอนนี้ประธานจะขอพัฒนาระบบตรงนี้เพื่อที่จะเก็บเงินไว้จะซื้อใบใน อีกบ่กี่เดือนข้างหน้าเนาะ ประมาณ2 เดือน3 เดือนเนี่ยมันสิบ่ต้องกินยาเลย เพราะว่าดรนิรุตเราก็เป็นหมอเราก็ใช้ยาของประธานที่ภาคใต้เนี่ย ตัวนี้เนี่ยสิขายดีที่สุดเลย ตัวนี้เนี่ยก็คือเดือนละเป็นหมื่นกระปุก แต่ว่าลูกค้านี่คือขาดยาบ่ได้ ทีนี้ก็มีโรคลมชักเนาะที่ว่าเขาเจ้าคิดเศร้าลมชักนี่ขาดบ่ได้เลย ถ้ายาเริ่มสิเหลือจัก10 กระปุกจั่งซี้เขาก็จะโทรมาให้โรงงานส่งไปให้ เพราะลมชักมันขาดบ่ได้มันชักเลย แต่ยาโรงพยาบาลนี่เขาบ่กินแล้ว ไทรอยด์ก็เซาเนาะที่ว่ารักษามาเซาอั่นประธานบ่ได้บอกว่าเพิ่นเซาเอง คนไข้น่ะมาหาประธาน คนไข้นี่มาขอบคุณว่าเจ้าของนี่เซา ประธานก็เลยได้เอามาเว้าสู่ฟัง ผู้ลางคนเป็นฮอร์โมนสิวขึ้นเต็มหน้าจั่งซี้ก็เซา มาทีนี้ก็มีในส่วนของ โรคกรดไหลย้อนเนาะโรคกรดไหลย้อนก็ที่ว่าเพิ่นเซาแล้วก็มี กระเพาะอาหาร แล้วก็ไทรอยด์นี่ standard เนาะไทรอยด์นี่แล้วก็ปวดประจำเดือนไมเกรนแต่โรคที่คิดว่าบ่เซาก็คือโรคซึมเศร้ากับโรคอันแพนิคเนี่ยก็คือใช้เวลาประมาณบ่เกินเดือน ก็คืออาการซึมเศร้ากับแพนิคมันสิเซาไปเองมัน เพราะว่าน้ำมันตัวนี้เนี่ยมันมีสารที่อยู่ในสมุนไพรเนี่ย ตัวกระท่อมเฮาเนี่ยมันไปซอยในเรื่องของโรคซึมเศร้าแล้วก็เรื่องของแพนิค อันนี้ผู้ที่ว่าเพิ่นมาขอบคุณประธานอยู่สตูลเนาะ เพิ่นก็เป็นแพนิคมา16 ปี เพิ่นฮ้องไห้แบบเป็นหลาย เพิ่นก็มาขอบคุณเนาะเพิ่นก็บอกว่าใช้ระยะเวลาประมาณ5-6 มื้อเพิ่นก็หยุดยาโรงพยาบาล ตอนนี้ก็ใช้ชีวิตได้ปกติ
ครับก็ขอบคุณท่านประธานนะครับ เพิ่นก็บอกให้ฟังเรื่อง การช่วยเหลือพี่น้องเฮานะครับ เกษตรกรสมาชิกเฮานะครับ ตอนนี้ผมมี เคสหนึ่งที่ อยู่บ้านนาคำเฮานี่แหละ นะครับ เพิ่น ได้ลองใช้เบิ่ง ผมก็ที่จริงจริง ๆ แล้วเนี่ยผม เพิ่นให้ผมมาเนี่ยผมกินซื่อๆโอ้ย โอ้สบายเด้อลุกได้เว้ย เตรียมรถแล้วก็ ตี 5ผมก็แล่นไปท่าเด็กน้อยเขาอยู่โรงเรียน6 โมงก็พาเด็กน้อย ไปทัศนศึกษากาฬสินธุ์แหน่ร้อยเอ็ดแหน่ นครพนมแหน่อุบลแหน่ นะครับ พอกลับมาก็เมื่อยคือเก่า ผมก็เลยมากินอีก เอากินอีก2 เม็ดก็น่า กินแล้วก็นอน ตื่นเช้ามาก็ตื่นตี 3คือเก่าเพราะว่าเตรียมรถคือเก่า กินอยู่ 4-5 มื้อมันดีนี่ผมว่ามันดีแต่ว่าโทษทีครับมันเบิด มันเบิดอยู่เฮือนมันเบิด มันเบิดก็ว่างๆก็ ขับรถ ไปหาท่านประธานนะผมไปขอนแก่นผมก็ขับรถไปขอนแก่นก็เลยแวะเพิ่น ท่านประธานยายังอยู่บ่ผมว่า อัน ขอความอนุเคราะห์จักกระปุกแหน่ผมว่า มันดีผมว่า พอดีทางนายกเอกเนี่ยเพิ่นมี ลูกสวน เพิ่นเป็นมะเร็งนะครับ 3-4 คน เพิ่นก็ว่า ท่านผอ.ไปกาฬสินธุ์นะเอามาเพื่อผมเด้อผมขอท่านประธานไว้แล้วว่าซั่นมื้อไปกาฬสินธุ์น่ะนะ นายกเอกเพิ่นขอประธานไว้เพื่อสิมาให้อันผู้เป็นมะเร็งกิน ผมไป ปรากฏว่าท่านประธานยกมาให้ผมบ่แม่นกระปุกน้อยเด้อบัดนี้ กระปุกบักใหญ่ส่ำกระปุกปลาแดกนี่แหม กระปุกหนึ่งผมมาผมก็ไปแจกแล้วครับ มาฮอดคำชีผมก็ขึ้นไปวัดภูดินก่อนเพราะว่ามื้อนั้นมีบุญผ้าป่า ซุ่มอัน แม่ออกเนาะซุ่มแม่ออกเพิ่นก็เฮ็ดกับข้าวบ่กลางคืนเพิ่นก็เตรียมสิ่งเตรียมของเพราะว่าตอนเช้ามันสิเป็นบุญผ้าป่า ผมก็แจกให้เพิ่นกิน กินแล้วผมก็กลับมาปรากฏว่า พอตื่นเช้ามาผมก็ไปวัด ผมถามว่าเป็นจังไดแน่น่ะโอ้ลุกขึ้นพ่อเอ้ยมีอีกบ่ว่าซั่นเอามาให้แน่เพิ่นว่าผมก็เลยเอาไปแจกให้ แจกแล้วก็ผมก็มาแบ่งให้นายกอันผู้ใดเจ็บคิงผู้ใดเป็นเก้า มีหมอเต่าครับขับรถตู้นะ หมอเต่าขับรถตู้เนี่ย ตีนบวมเด้ขับรถตู้บ่ได้ นายกเอกเอาไปให้กิน ตื่นเช้ามาตีนแฝบเลยขับรถไปส่งแขกส่งอันนี้ได้เลย แต่ว่ามื้อนี้เพิ่นติดภารกิจบ่ได้มาแต่ก็มี คุณพ่อท่านหนึ่งที่เพิ่นเป็นมะเร็งลำไส้เนาะครับ เดี๋ยวเพิ่น สิมาบอกให้ฟังว่าเพิ่นกินแล้วเพิ่นเป็นจังได อันท่านนายกเอก เชิญเพิ่นเข้ามาแน่ โอ้นี่มา ผมก็บ่รู้จักเล่าเด้ มีแต่นายกเอกเรารู้ อันเดี๋ยวสิขออนุญาต อันนายกเอกเอามาให้กินจักเม็ด ถุงหนึ่งบ่ เบิดหรือยัง เป็น3ถุงโอ้ถุงละ60เม็ดเป็น180เม็ด180เม็ดกินวันที่เท่าไหร่อันไหน วันที่21ตอนเย็น
วันที่21ครับ
โอ้ วันที่21ตอนเย็นเนาะเดือนกันยา เอ้ยบ่แม่น กันยาตุลา จักมื้อ18วันเอาเว้าอาการให้ฟังแน่ว่าที่แรกเนี่ยมันเป็นจังได ร่างกายของเจ้าของน่ะเฮ็ดเวียกได้บ่มีหยังบ่เว้าให้เพิ่นฟัง
ครับ ที่แรกผมก็ ไปพุ่นแหละไปหาหมอ แล้วก็ไปหาหมอวิราชนั่นแหละ ออกจากหมอวิราช เพิ่นก็ไป เพิ่นบอกว่าเป็นริดสีดวง เป็นริดสีดวงลำไส้
โอ้ ครับ ครับ
บาดนี้ผมก็เลยออกจากหั้น ผมก็ไปนอนโรงพยาบาล นอนโรงพยาบาลนี่ก็ประมาณจัก 7-8 คืนพู้นแหละครับ
โอ้
พอไปนอนโรงพยาบาลแล้วเพิ่นว่า โอ้ย เป็นมะเร็งลำไส้ เพิ่นว่า โอ้ มาเว้าเป็นตาย้านแท้ ผมว่า เพิ่นเว้า
ครับ
เพิ่นเลยอยากให้ผ่า ผ่าแบบ ถ่ายออกมาทางนี้นะ ถ่ายออกทางนี้ ตัดก้นออก ว้าย ออกจากโรงพยาบาล
ก็สิไปตายอยู่เฮือนพุ้นแหละเนาะคิดว่า
ครับ โอ้ย บ่ผ่าดอก ผมว่าไปหาทางบ้าน สมุนบอกสมุนไพรมา บาดนี้ไปเอายานำเพิ่นมากิน ไปเอายานำเพิ่นมากิน เพิ่นแฮงออกอยู่เรื่อยเลือด
เออ เลือดออก
ครับ
ขออนุญาต คือเฮาถ่ายเป็นเลือดพร้อมแม่นบ่นี่
ครับ
เออ
บาดนี้พอนายกเอกเอายาตัวนี้แหละไปให้ผมกิน ผมก็กินไป เลือดก็เลยหยุด
โอ้ เลือดหยุด
เลือดหยุด
ให้ นายกเอกบอกให้กินมื้อละจักเม็ด
มื้อละอัน 6 เม็ด อัน
มื้อ
คาบละสอง
คาบละสอง
ครับ เที่ยงก็สอง เย็นก็สองครับ
โอ้
ผมได้กินไปประมาณในราวจัก 5 มื้อ เลือดก็เลยหยุด หากแต่ว่า ครับ เดี๋ยวนี้นั่น หากยังถ่าย มื้อซืน ผมถ่าย 32 เทื่อ มื้อซืน มื้อหนึ่ง มื้อต่อไป ครับ ถ่ายมื้อละ 32 เทื่อ 30 เทื่อ โอ้ นั่นเที่ยงแท้ ผมว่าผมอยากดึกยาตัวนี้เข้าไปเด้ คือนั่นเที่ยงแท้ หมุนไปซะบ่นาฬิกานี่ คืออยากกินยา
เออ
เมื่อวานนี่ผมถ่ายสองเทื่อ
นั่น
ครับ เมื่อวาน
โอ้ เป็นความโชคดี เป็นความโชคดี สุขภาพดี
พอผิดจากไป นายกเอกเพิ่นไปหาผม เพิ่นก็เลยบอกว่า เช็คเบิ่งเด้อ บัดเทื่อถ่าย ครับ ครับ ผมว่า ผมก็ไปเช็คเบิ่งสองเทื่อ คืนนี้ผมเข้าหกเทื่อ คืนนี้ ประมาณห้าเทื่อนี่แหละคืนนี้แต่ว่ามันปวดครับ
ครับ
ปวดก้นนะครับ ถ่ายน่ะ คืออันนี่หยังแหละ คือจั่งขี้กระต่ายนะครับ แบบนั้นนะครับ เพราะว่าเฮางมไปมันเห็นอยู่ เวลาเฮานอนงมไป บัดเพื่อถ่ายคักๆ โอ้ย ดึงไว้ มีหยังก็ได้ คันถ่ายออกแล้วมีแฮง ครับ ผมก็กินยานำเพิ่นนี่แหละครับ แต่ว่าห้วย หรืออยากให้หยุดถ่ายอีกว่าสิขอยานำเพิ่นมากินอีกบ่นะ ครับ
เอากิน
ทีนี้ผมก็หาก็มาตั้งแต่เข้าห้องน้ำ
ครับ เออ แต่
ทราบไปหาหมอเพิ่นละว่าให้ปาดแล้วว่าซั่น โอ้ย ผมเลยย้าน ถ่ายออกทางนี้ว่าซั่น ตัดทิ้งทั้งโก อุ้ย ลักหนีจากโรงพยาบาลซะบ่ ผมก็คิดนะ ผมก็บ่ได้ลักดอกนะ ผมบอกซื่อ
เออ แต่บ่ได้ผ่าเนาะ คันผ่าแล้วได้หิ้วถุงเลยเนาะ
ครับ หิ้วถุงแล้วไปไสก็หิ้ว